สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ปอ 1 ใน 5 คนบนเรือ การเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยาขณะล่องเรือกับแก๊งเพื่อนอีก 5 คน คือปอโรเบิร์ต จ๊อบ แซน และกติก ซึ่งทุกคนที่อยู่บนเรือก็ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่หลายคนก็เชื่อว่าแตงโมถูกฆาตกรรม หลายหน่วยก็เร่งหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริง ส่วนทางด้านของคุณแม่แตงโมตอนนี้ก็เชื่อว่าลูกสาวถูกฆาตกรรมหลังจากที่ได้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่าง ตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวที่สังคมสงสัยอย่างหนักเลยทีเดียวฮะ คนบนเรือก็ตกเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในขณะที่ปอ 1 ใน 5 คนบนเรือโดน 7 ข้อหา โทษจำคุกรวม 18 ปี 6 เดือน ปรับสูงสุดประมาณ 372,000 บาท ประกอบด้วย กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แจ้งความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดทางอาญาแก่พนักงานสอบสวน ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท หลังผลตรวจเลือดพบสารอัลปราโซแลม พรบการเดินเรืออีก 4 ข้อหา เป็นผู้ควบคุมเรือโดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย ใช้เรือที่มีใบอนุญาตใช้เรือสิ้นอายุ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ อันเป็นทางสัญจรของประชาชน หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน อันเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขิน ตกตะกอนหรือสกปรก ไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทยและอักษรฝรั่งที่หัวเรือ ล่าสุดปอนุ่งขาวห่มขาว เดินสายทำบุญแบบถี่ยิบเลยทีเดียว เจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพบน Facebook ฐานุพัฒน์ เลิศทาวิวิทย์ อย่างก่อนหน้านี้ปอพร้อมด้วยพี่ชายได้มีการจัดทำบุญแจกทานครั้งใหญ่ด้วยการเป็นเจ้าภาพน้ำดื่ม 1,000 แพ็ค และถวายข้าวสาร 1,000 ถุง ที่วัดเทพนรินทราราม จังหวัดอุดรธานี เพื่อทำเป็นมหาทานบารมีให้กับชาวบ้าน 1,000 ครอบครัว และในวันต่อมาเขาก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญที่บริษัท TNP สาขาเพชรบุรีด้วย ยังไงก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอบคุณข่าวจากขอบข่าวฮะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ